สวัสดีเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้ามาถอดไว้เมื่อตอนเย็นเมื่อวานนะครับ วันนี้คิวเต็มนะครับสำหรับพี่คนไหนที่ไม่ได้นัดไว้ ต้องนัดไว้เป็นวันหลังนะครับ ส่วนใครที่นัดไว้ที่จะมาถอดไว้หรือมาตัดก็ มาตามปกตินะครับ มาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงครับ อันนี้เป็นแม็กไลเนอร์ตัวใหม่นะครับ อันนี้รอติดตั้งวันนี้ครับ ตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว cap นะครับ อันนี้ก็ รอติดตั้งวันนี้ครับ อันนี้ลูกค้ามาถอดไว้ ครับ นี่ก็เป็นชุดหนึ่งครับ เป็นของรีโวครับ มาถอดไว้เหมือนกันครับ นะครับ ตัดออกดีกว่าครับ รถจะดูสวยครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ดีกว่าติดแอโรเทปครับ เนี่ยครับ คันนี้ติดแอโรเทปมาครับ นี่แกะแอโรเทปออกครับ ตัวรถ แอโรเทปติดสีรถเลยครับ สีเหลืองด้วย นานไปก็กินสีเหมือนเดิมครับ ตัดออกจะดูสวยกว่านะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ เปิดทุกวันนะครับ จองคิวล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ